สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเมืองฮอกสตี หรือที่คนเรียกว่า Hawk City นะขอรับ เป็นเมืองน้องใหม่น่ารักมุ้งมิ้งมากเลยขอรับ มาถึงอย่างแรกนะขอรับ เขาก็จะแจกของให้ผู้เล่นใหม่เยอะแยะมากมายเลยขอรับ ถ้าใครดวงดีๆก็จะได้หมาเหล็กแรงๆเลยนะขอรับ ตลาดที่นี่มันดูงดงามมากๆเลยนะขอรับ ให้น้องดีขับรถด้วยเหยียบ
ขวาครับ
เหยียบ เหยียบอ๊ะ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 
พี่ทองดีเคยกินมาม่าไหม
ฮะ
พี่ทองดีรู้จักมาม่าไหม
ท่านจะกินหมาหรือ
ก๋วยเตี๋ยวรู้จักก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวต้องรู้จักละ
ไม่รู้จักขอรับ
เป็นอาหารจีนนะ
เถาวัลย์นะครับรู้จักไหมครับ
รู้จักขอรับ
ของวัด
โอเคครับ
ท่านแดกเถาวัลย์ด้วยหรือเมืองนี้ทำงานง่ายมากๆเลยขอรับ มีทั้งฟาร์มหมู และก็มีเก็บอุตรบาทด้วยขอรับ มันคืออะไรข้ายังงงอยู่เลยขอรับ
โอเคครับ
เฮีย ได้ไหมขอรับ แล้วก็มีขุดหลุมศพด้วยนะขอรับ อโหสิกรรมให้ข้าด้วยนะขอรับ คลังของโจรที่นี่มันดูงดงามมากๆเลยขอรับ
อุ้ย เลเวลโคตรสวยเลย
มันงดงามจริงๆขอรับ
ข้างในนี้ก็เป็นเครื่องเย็บปักถักร้อยครับ
เนี่ยมีแฟชั่นด้วย อนาคตแฟชั่นมาแน่นอนบอกเลยเมืองนี้
อุ้ยขลังมากขลังมากทุกคน
ขัง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ขนลุกขนลุกไอ้
เอ้า
อุ้ย
อุ้ยขนลุกอันนี้คือขน
เหี้ย
บ้านเรือนที่นี่สวยมากๆเลยขอรับ ข้าอยากจะมีแบบนี้สักหลังจังเลยขอรับ สวยมาก อุ้ยบ้านสวยอ่ะ
อุ๊ย สวยจัง
ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไพ่นะครับ
ขอรับ มันงามมากๆเลยขอรับ
คุณทองดีลองเข้าไปเดินเล่นดูได้ครับ
อ๋อขอรับ อุ้ย บ้านสวยมาก อยากมีบ้านอย่างนี้เลยอ่ะ
คือครับ
อุ้ย ครบเซตเลยอ่ะ สวยจัด
บริเวณรอบตัวบ้านถ้ามีคนบุกรุกเข้ามาสามารถแจ้งผู้เขาเรียกนะผู้พิทักษ์ได้
และนี่ก็คือวังของพวกที่มีแกงขอรับ
อุ๊ย ประตูหน้าบ้านดูแน่นหนา
บ้านแกงครับ
มีโรงรักษาม้าเหล็กในตัวด้วยขอรับ โคตรแสวกแจกเลย สายป่าตีปาร์ตี้ไม่ควรพลาดเลยขอรับ โอ้แสวกแจก
สำหรับเรือนชาวบ้านชาวเมืองก็มีนะขอรับ แต่ต้องซื้อของแต่งเองนะขอรับ เซิร์ฟเปิดวันแรกวันที่ 16 สิงหานี้นะขอรับ มีที่ที่ให้แต่งม้าเหล็กด้วยนะขอรับ โคตรงาม ส่วนถ้าใครอยากจะมาเล่นเมืองฮอกทาวซิตี้กับทองดีนะขอรับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะขอรับ และถ้าบอกว่ามากับทองดีฟันดำนะขอรับ รับไปเลยขอรับ กัญชา กัญญา กาชา ถูกแล้ว ใช่ขอรับ รับไปเลยขอรับ กาชาลักกี้ 15 ลูกเลยนะขอรับ แล้วเจอกันในเมืองนะขอรับ สีอยู่ถึงมองโลก